สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กับบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมากับเจ้าสีน้ำตาลเข้มนะครับ ซึ่งเป็น Mercedes-Benz Vito นะครับ Benz Vito นะครับ คันนี้นะครับปี 2013 นะครับ วันนี้นะ ผมจะมาราคาที่โดนใจหลายคน 1,090,000 บาท หน้านี้นะครับ ไฟนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ หน้านี้นะครับ เป็นไฟใหม่นะครับ แล้วก็สีนะครับจะเนียนมากนะครับ สีเดิมทั้งลำนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฉีดน้ำกระจกเซ็นเซอร์ข้างหน้านะครับ มีนะครับ 4 จุด สีเนียนๆนะครับ สีเนียนๆเดี๋ยวก่อนที่ผมอยากจะให้ มาดูภายใน ผมจะพามาดูข้างหลังก่อนนะครับเบนซ์จะไม่ทำประตูไฟฟ้านะครับ ข้างหลังวีโต้สิ่งที่อยากให้ดูนะครับว่าความเดิมรถคันนี้นะครับมาครับ ดูนะครับสิ่งที่ไม่เปิดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ต้องมีขี้ฝุ่นนะครับ ตะเข็บนะครับ ทุกจุด นะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนน็อตนะครับ ใช้หัวจีบไม่เคยไปขันมัน นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนนะครับ เวลาปิดลง สายหนัง นะครับ ไว้ดึง นะครับ เอกลักษณ์ของเขา เพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ปิดลง แต่ว่าให้กล้องหลังมานะครับ ให้กล้องหลังมานะครับแล้วก็ให้เซ็นเซอร์มา 4 จุด นะครับผม นะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณพี่ไลลาขวัญจิตไลลานะครับ สวัสดีครับ คุณพี่คนสวย นะครับ เซ็นเซอร์มีกล้องหลังนะครับ เพิ่มความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งคือเซ็นเซอร์เพิ่มเติมมานะครับอ่ะทีนี้นะครับ ตากล้องนะครับ เราจะเข้าข้างประตูนะครับ ก็จะเป็นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เห็นกันนะครับ สไลด์นิ่มๆนะครับของประตูเบนซ์อีกอย่างหนึ่งที่รถเบนซ์นะครับจะไม่มีเหมือนรถ ยี่ห้ออื่นก็คือ ถ้าเกิดเปรียบเทียบไว้รถยุโรปก็คือโฟล์ก นะครับจะมีพนักพิง แต่ตัวนี้ไม่มีพนักพิงนะครับ เบาะนะครับสามารถปรับนะครับเลื่อนสไลด์ได้เยอะนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไม่มีหัก ไม่มีแตกนะครับ เป็นนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะใหญ่นะครับ นั่งสบายทุกอย่างเป็นแมนนวลช่องแอร์นะครับ เป็นแอร์ราวนะครับ ภายในนะครับยังดูสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดนะครับผมรถคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับได้ทุกอาชีพนะครับ ท่านจะค้าขาย ท่านจะทำอะไรนะครับ ก็ได้กระจกนะครับข้างหลังแผ่นข้างหลังสามารถระบายอากาศได้นะครับแล้วก็เวลากดปิด กดลงนะครับ กระจกข้างหลังจะเปิด นะครับ แผ่นข้างหลังก็เปิดนะครับ เห็นไหมครับนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ